เริ่มใหม่ค่ะ สีแดง
เดี๋ยวจะเหมาหมดร้านเลย
ใส่ไปฝรั่งเศสโคลอมเบียนะคะ 15% off นะคะ ต้องหมดเหมาแล้วค่ะช่วงนี้
ทำงานเหมาหมดละวันนี้
ทำงานไม่เป็นไร
สีนี้ก็สวยอยู่
ทำงานวันหยุดจะได้ตังค์เพิ่ม มาช้อปปิ้ง นี่สวยนะ
ทำบ้านอีก 5,000 เหรียญ
สวยมากเลยค่ะ
จ้ะถ่ายรูปขึ้นเลย
อุ้ย
เออ มีตัวใหญ่ไหมเนี่ย
ใส่คู่กับปีเตอร์เลย
มีตัวใหญ่ไหม
สีแดงค่ะ
ตัวใหญ่ไหมมีไหม
medium ไม่จะเอาด้วยเหรอ
สวยอยู่เอาไปเชียงราย
ได้ได้
หนาวพอดี
สวยสวยสีฟ้าต่อค่ะ นี่กันฝนได้
ดู
โอ้สวยจัง
เออ สีนี้สวยสีฟ้าสวย
ถ้าหนูมีสีดำเป็นของ The North Face อันนี้ก็เป็นโคลัมเบีย โคลัมเบียแบบมันใส่แบบ ออกข้างนอกเดินป่า เดินหิมะอะไรเงี้ยค่ะกันฝนก็ได้ก็สวย
ใช่